คำถามคือ
คำถามคือคำถามคือไอ้แท่งเนี้ยครับกับแท่งวันที่วันที่แปดครับ อันเนี้ยมันถือว่ามองเหมือนกันไหมครับ ของวันจันทร์ที่แปดครับ
เหมือนได้ยังไงอ่ะไส้เนี้ยเห็นคุณเห็นไส้นี้ของเที่ยงวันที่ห้าไหมเนี่ย
ครับ
มันเป็นไส้อยู่เนี้ยแล้วจุดกลับตัวมันไม่ได้สร้างต่ำกว่าไส้นี้ไง มันจะมองเหมือนกันได้ยังไงอ่ะเมื่อแนวรับมันไม่ได้อยู่ต่ำกว่าไส้เทนของแท่งก่อนหน้ามันก็จะกลายเป็นอันนี้ ใช่ไหม วันที่แปด มันอยู่ต่ำกว่าไส้เทนของแท่งก่อนหน้าตอนนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วยกตัวขึ้นมาชนต้านใช่ไหมครับ แล้วยกตัวขึ้นไปแต่ไม่ถึงอีกต้านใช่ไหมครับ
ครับ
หลังจากนั้น sideway ใช่ไหมครับ และหลังจากนั้นก็ยกขึ้นไปชนต้านนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยก็ทิ้งตัวลงมาต่ำกว่าทุกรับทุกไส้เลย กลายเป็นว่ามีการสะสม volume ฝั่ง buy ระหว่างทางที่มันกำลัง sideway อยู่ แล้วก็บินไปคนก็ follow buy พวกทฤษฎี breakout ก็จะ buy ที่ต้านทั้งหมด กราฟก็ทุบลงมา หลังจากนั้น คนใหม่เข้ามาก็เริ่มไล่ sell ที่แนวต้าน กราฟก็ยกขึ้นไปเรื่อยๆคน sell ก็ไล่ sell sell ไปเรื่อยๆจนเลยต้านนี้แต่ไม่ถึงอีกต้านกราฟกดตัวลงมาชนแนวรับคนก็ไล่
ครับ
buy เพราะฉะนั้นมันมีคน buy คน
ครับ
sell ตลอดเวลา เข้าใจไหมครับ
ครับ
เราจึงดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นล่าสุดถ้าคุณบอกว่าคุณดูตรงนี้คุณก็ต้องปิดออเดอร์ไปแล้วเข้าใจปะ
อืม ครับ
เพราะอะไรเพราะมันลงมาชนรับตรงนี้แล้วแท่งตอนตีสี่ของวันที่สิบ ไส้เทียนเนี่ยมันลงมาต่ำกว่า
อืม
เนี่ยเห็นยังเห็นภาพยัง มันทำลายไอ้รับที่คุณว่ามันสร้างขึ้นมาต่ำกว่าไส้เทียนของแท่งก่อนหน้าของวันที่แปดเนี่ยตรงเนี้ยแนวรับเนี้ย
ครับ อ๋อ
มันโดนทำลายไปแล้วเนี่ยเราต้องรู้ตัวว่ามันยกตัวขึ้นมาเราต้องรีบปิด
ครับ อืมโอเคครับผมเข้าใจ
อันนี้คือสิ่งที่สอน สอนวันก่อนเลย ว่า
ครับ
ถ้าเกิดเราผิดทางมันกลับมาทีพีหน้าไม้ได้ปิดก่อน
อืม
เพราะถ้ามันจะกลับตัวจริงๆมันต้องสำเร็จสมบูรณ์แล้วก็ perfect ย่อไม่ถึงรับแต่นี่มันย่อกลับมาต่ำกว่ารับที่มันเคยสร้างแล้วคุณมองว่ามันเป็น price action ที่สร้างสำเร็จ แต่ว่ามันดันโดน ทำลายแนวรับนั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเรียกว่าไม่สำเร็จแล้วถูกไหม มันยกตัวขึ้นปิดได้ปิดเลย
ครับ อืม อืมครับ
แล้วรอใหม่รอจังหวะใหม่
โอ้ ครับ
รอจังหวะที่จะ buy ใหม่แต่ถ้า buy ไม่ได้มันขึ้นเรื่อยๆหาจังหวะ sell
ครับ
get ไหมครับ
โอ